สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบรรณาธิการมหานครข่าวมาทำคลิปความคืบหน้าในการก่อสร้างปรับปรุงถนนรามคำแหง ยี่สิบสี่ และถนนหัวหมาก โดยเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา Facebook ของสำนักการโยธากรุงเทพมหานคร เขาได้ลงภาพแล้วก็ลงข้อความว่า เจ้าหน้าที่ของเขานะไปลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าในการก่อสร้าง และปรับปรุงถนนรามคำแหง ถนนหัวหมาก ซึ่งผลการตรวจเขาบอกว่าโครงการ อยู่ระหว่างการเร่งรัดก่อสร้างในส่วนของผิวงานจราจรคอนกรีตและงานระบบระบายน้ำโดยมีความก้าวหน้า รวมร้อยละ สี่สิบสามจุดแปดเก้า ซึ่งการนี้เขาได้กำชับให้ผู้รับจ้างดำเนินงานก่อสร้างด้วยความปลอดภัย เพื่อที่จะลดผลกระทบต่อประชาชนผู้ใช้เส้นทางสัญจร และก็ผู้ที่อยู่อาศัยที่นั่น นอกจากนั้นก็ยังเน้นย้ำในเรื่องของมาตรฐานการก่อสร้างให้ ปฏิบัติอย่างเคร่งครัด แล้วก็กำชับนะฮะเพื่อที่ให้การก่อสร้างนี้เสร็จภายใน กำหนดระยะเวลาซึ่งจริงๆก็ควรจะเป็นราวต้นปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับบางท่านก็อาจจะงงสงสัยนะฮะว่าถนน ซอยรามคำแหง ยี่สิบสี่ นี้อยู่ตรงไหน ก็ขอเรียนให้ เอฟ ซี ทราบนะฮะว่า ซอยนี้จะ อยู่ตรง หลังมหาวิทยาลัยรามคำแหง ซึ่งถ้าใครเคย ไปดูกีฬาที่สนามราชมังคลานะฮะก็ สามารถที่จะเข้าด้านหลังก็ได้นะ ซึ่งถนนสายเนี้ยจะไปออกถนนศรีนครินทร์ไปถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ แล้วก็ไปออกลาดกระบังเลยก็ได้ ซึ่งถ้าเป็นนอกเมืองนี้ก็จะคล่องตัวเพราะถนนเขาเป็นถนนใหญ่นะแต่ถ้ามาหลัง สนามกีฬาราชมังคลาสถานหลังมอรามคำแหงเนี่ยก็จะเป็นถนนเดิมนะมีแค่สองช่องจราจรเอง ดังนั้นเพื่อแก้ปัญหาจราจรคอขวด นะครับที่ซอยรามคำแหง ยี่สิบสี่ นะครับก็ได้ ปรับปรุงจากสองช่องจราจรให้เป็น สี่ถึงหก ช่องจราจรเลยนะครับ เพื่อที่จะ ให้รถวิ่งอย่าง คล่องตัว และก็นอกจากนั้นเนี่ยเขายังอาจจะต้องทำระบบการระบายน้ำนะวางท่อให้ใหญ่ขึ้นนะฮะเป็นขนาดสองเมตร ห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบเพื่อให้ปรับปรุงการระบายน้ำได้ดีแล้วก็ปรับปรุงระบบแสงไฟส่องสว่าง ซึ่งระยะทางที่เขาปรับปรุงนี้ก็ประมาณ สอง กิโลเมตรเศษๆนะครับ ใช้งบประมาณประมาณ เจ็ดร้อย กว่าล้านบาท นะก็ คาดว่าคงอีกไม่นานนะฮะก็คงจะสร้างได้ แล้วเสร็จ นะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็มีการกำชับแล้วก็ลงพื้นที่กันบ่อยครั้งนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับถ้ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับการก่อสร้างบริเวณไหนนะครับกองบรรณาธิการมหานครข่าวจะมาทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับทราบต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ